อาจารย์ชื่อได้นะลืม
สบายดีป่ะลุง
ห้องลูกกินหน่อยได้ไหม
พี่น้อง
จากแสงแสงทอง
ลูกกินเอาน้ำปั่นผ่าเลยลืม
ปิ้งเนี้ยสิ
จำแสง
กินบ่ได้บ่
ทอง
ปิ้งเป็ด
มันเป็นหยัง
ชื่อได้นามสกุลแล้ว
หัว
มันบอกกินบ่
แจกแล้วกินกับ
ปลาแดกปลาแดกเนี้ยจะปลาแดกเนี้ย
แต่น้ำปลา กินโลดน้ำปลา
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเสี่ยวเด้อพี่น้อง
เช้า
แกงปลาครับผมท่านผู้ชม
มันบ่เกี่ยวกับ นั่นหรอกเนาะ คันสิอยู่เนาะ คันสิอยู่คันสิมาเฮ็ดมาสร้างมา พัฒนา แบบว่าแบบสิบอกแบบ
ประมาณเดือนนะ
ง่ายกับบ้านน้ำบ้านน้ำมานะ เนาะ
ถามว่าไม่รู้
กินข้าวต้มไม่ลูกก็แซ่บอยู่เฮ้ย
แซ่บ
บ่เจ้าคือบ่ห้องพอไอ้เคี้ยวกินน้ำ
เพชรเลย ห้องลุงแหล่ได้ไหม
ไปกินกับข้าวน้ำ
บ่มีนะ
โอ้ยว่าจะกินหอนๆก็เย็น สบายดีพี่น้อง อ้าวจิบข้าวคือบ่ได้จุกบ่มันเมื่อวาน
บ่ลงบ่
อีเอื้อยยาคู่ยาซ่าอยู่บ่ ฮะ กินข้าวเด้อไว้เขียว มาบ่มี
กินกินกิน
มันปั่นนะได้มันแห้งว่าแม่ไหวได้สิไปเลย ไปหาซื้อผักซื้อหญ้า
ไม่เป็นไร
บ่สมุดเอาบ่ เมื่อคืนยังบ่กินข้าวต้ม เมื่อคืนยังบ่กินข้าวต้มมันอยาก
ยังว่าตอนที่ผ่านมันสิได้อยากอิหยังจังเลย บ่ได้ลูกเลยยังก็อยาก เป็ดก็บ่ให้กินบ่ล่ะ เคยได้ยินติ
จักแล้ว ไก่มันกินได้เนาะ มันจาง
เสียวปรุงเขาในของ ตามบ่
ได้กินบ่จักตัว
งั้นไปเล่นจะเย็น
เมื่อคืนนี่เด้
แล้วก็
รับตาอยู่ก็อาย
เออคิงน่ะอยู่พุ
น่ะ
บ่ได้ขึ้นมา
งานบุญรู้
บ่ไปแต่ละมื้อ ไป
อืม
ไป
มันไม่มีอ่ะ ที่ไปทางไหนกว่านี้ว่าที่ไปหาหมออีก
บ่นะ สบายดีพี่น้องแซ่บบ่มินี่ใช้น้ำจิ้มจ้ะนะ
บ่ทันได้ซื้อ
บ่ทันได้ซื้อ
มันที่ยังอยู่ข้างข้าวอะไร
กุ้งกระเบิดก่อนแล้ว มื้อนั้นอ้าวเป็นแห้งเพราะว่า
บอจะเป็นยังก็มือนะ
มันแน่นตัวนี้เจ็บเป็น
นี่เอื้อยว่า
เจ็บแล้วมัน
ผัวใหญ่สิตายแล้วเดี๋ยวนี้
อยากนอนบ่ไหว
อืม
คือขี้กระเดือมถูกแดดนี่ว่าซั่น
บ้านนี้ว่า ไปแล้วหนักหัวนี่หนัก
อืม
คือ มีแต่อยากนอนนั่งบ่อยู่ ตรวจแล้ว เม็ดเลือดขาวขึ้น15
อืม ขาดยากินบ่
บ่ได้ขาด
น่ะ
กินอยู่คุมื้อ
โอ้ยตาเบื่อแล้วเนาะ จำแล้วเรากินยา
เห็น FC เพิ่นเม้นมาว่าเกี่ยวกับ
ตามเสือซอยอย่างเนี้ย
เวียดนามอยู่ เวียดนาม
มั่งเลยเนาะ
เป็นนำบ่ทน
อืม เจ้าคือหมักแหนกระดูกมาแท้นี่ นี่หนังมันนี่นี่นี่
เนาะแหงตัวข้อ
คอมันนั่น
แอ้ เนาะ
มัน อยู่กับคอมัน
นั่งยำตั้งแต่ ลูกมาก็ยังยำเลยนะ ตัวอะไรก็ยำ มักยำ
ทั้งเถื่อนมันบ่ได้อันแอ่แอ่ได้
มาไทย
เดือเดือ มันหูเหมือที่เนาะแม่
พยายามไปลงคลิปลงเกาะนะ หนังไทยตีปลาขาวนี่จนเบิด เบิดเป็นโล
น้องแอนบ่เอานมให้กินเนี่ยจ้ะ
ตอนไหน
เมื่อคืนนี่นะ เออขอฉันเอาให้กินนะเฮ้ย
ตำปรุงเลี้ยวหาเลี้ยวหาผู้ป่วยกล้วยบัด
คนหลับ คนนอนหลับอีกแล้ว
ยังบ่ลูกบ่วะ
เขาขอตื่นตั้งตี 3 มึงห้ามตื่น
จะเจอมา
มึงห้ามตื่นมึงกินนม มึงก็บ่นอน
ขอเล่นต่อ
ยินแต่แม่ว่าร้อยลูกเอานมให้น้องกินแน่เซ้ย ก็บอกพอชินก็กระหลับ
ตอนจะลุกนั่งตอนอะไร
นั่งเป็นชั่วโมง
มันนอน
เอาข้าวใส่หน่อยดิลูก
ไม่ค่อยแห้งมันเลย อ๋อ
สามคนก็กินสามติ๊บบ่เอานี่
<laughs>
กินข้าวคนละติ๊บ
เกินเลยนะพี่น้องเอ้ยกินข้าวคนละติ๊บ ลูกบอกกินคนละถ้วยค่ะ
เอา
ให้เจ้าเลือกกินเจ้าจะกินถ้วยใด
เอา
เอา
กุ้งบ่อยาก
จะกินน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เวลามันแล้วแล้วกุ้งนะก็จะกินน้ำจุ่มแล้วก็เดี๋ยวก็จะจุ่มน้ำจิ้ม หัวน้ำจิ้มก็หั่นข้าพอแล้วว่ะ
ไปขี้มันไม่ชอบมันนะ
ทำไป
ที่มันก็มีเจน
พี่อันนั้นตอนนึง เมื่อวานเนี่ยไว้เป็น
เบิร์ดลายอยู่
คืนนี้ แล้วก็บุญบันปัง
อันนี้นี่พลัง
ตอนไปก็ยังมาสั่ง นั่งมาล่องเรื่องนะปะ ก็ยังบ่ได้มาคืนหนึ่งของบ้านปัง
นอนเลือกของคืนน่ะ
แย่
มาดูจี
มองเก่าแล้ว
ยังโม่งพากันมา
จ้ะ มันทำแบบนี้ มันบ่ม่วน มันได้มัน มันไปหาที่ใส่มันลง มันไป
ตามคืนอย่างนอกเขาลง ไม่ใช่ยังว่า ขึ้นก่อนอยู่รักษา
ขึ้นไปอยู่ไหน
ไปลง
อืม
มาขึ้นท้องมา มาลงบ่ พี่ด้วยมีอีกไหม มีเอาเนาะ
มันปิด เขาเห็นไอ้อ้วนนะคืนกับแม่ ไอ้อ้วน
มาอ้วน
ถามว่าเศร้าแล้ว เศร้าแล้วก็ได้ มือจกจงลงในมือเองก็ได้ แม่จุงแขนหลอกเลย
วิธีไปยาแล้ว ก็เอา
เฮือนแหละพี่น้องบาดนี้ โอ้ หม่องนอนก็ได้
มันไปเก็บไปเนาะ
ตกลงหม่องนอนหรือหม่อง มุ้งหมูบ่มุ้งหนูบ่
หมูเลยนี่ระวัง เมื่อกี้ว่าแต่อีนี่เลย
หก
เออการนอนตามก็ไม่รู้กันโอ้โห แม่ว่าหมู
บัด
บ่เห็นอันลูกสาวหลานนอนกับอัน จมูกยัง
ยังใน บัดถ้ามีลูกน้อยบ่มันเก็บกับมันได้จับมาคือเก่าเนาะมัน
เออมันหลุดไปจักสิเก็บ
เออมัน บ่เป็นที่เป็นทางเลย มีแต่หุบกับหุบ
น่าจะแค่อัน เก็บแล้วนี่เนาะ
แม่น
มันก็ลงของเก่าในห้องเอาลงลง
ห้องก็รับนี่บ่เว้ย
ฮะ
ห้องก็รับนี่
อ่ะ เอา แง่แง่ลุงมันเป็นยังบักเติ้ล เป็นยังไงกินนม อยากกินนมแล้วแม่ส่งมาทันแล้ว
ลูกสาวตอนนี้ไปลักลี่กินขนม กับสิสงสัยสิกินกุ้งบ่หรือแนวใด บ่ทันกินดอกสงสัย ซื้อน้ำจิ้มมาให้ มื้อแลงผู้บ่เมือ
ก็มา
อ้าว
อย่าปากอย่าปากเด้อว่าซั่น
ตื่น ตื่นเลยลูกสาวข้อย
ลูกสาวไม่ใจ
เออลูกชาย ลูกชายข้อยตื่นอีกแล้ว นอนลูกนอน คืนนี้
ใช่ไปหาได้ขนมมานะ
บ่นอนเอาใส่ตู้เย็นแล้ว ห้องเธอกินอันเดียวแล้วตอนนั้นมัน
ขนมไม่ได้ใส่ตู้เย็น
ใช่แล้วแหล้วมันจิ
มันไม่เป็นตะกินนะ
ก็ยาแล้วมันเป็นของเฮาของหมอมิน
หาเห็ดหาลูก
ใส่กับน้ำมะพร้าว แล้วออกในตู้เย็นหน่อยนะ ลาเลยป้าลุงลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกการติดตามเนาะขอบคุณขอบคุณ ที่ เบิ่งที่ชมเฮามาตั้งแต่หลอดเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี